ยินดีต้อนรับคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน นายมนูญ ศรีแพ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกาบัง นายจักรินทร์ ชูพัฒนาพงษ์ ครูชำนาญการ นายดำรง รามแก้ว ผู้ทรงคุณวุฒิ การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สอง นางสาวสูรียานี เจ๊ะนิ ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกาบัง สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดยะลา
ประวัติส่วนตัว นางสาวสูรียานี เจ๊ะนิ เกิดเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ภูมิลำเนา ตำบลตันหยงมัส อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านแกแม จังหวัดนราธิวาส ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนดารุสสลาม จังหวัดนราธิวาส ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนธรรมศาสตร์วิทยา จังหวัดสตูล ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย งานสอน จำนวน ยี่สิบ สัปดาห์ต่อภาคเรียน เจ้าหน้าที่ฝ่ายงานนโยบาย แผนงาน ยุทธศาสตร์ กลุ่มอำนวยการ หัวหน้างานข้อมูลสารสนเทศและรายงาน งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารสถานศึกษา งานสายการสอน รับผิดชอบนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบสอง คน รวมทั้งหมด สามสิบแปด คน องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน
หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในหลักคำสอนและหลักปฏิบัติทางศาสนาอิสลาม เช่น การละหมาดห้าเวลา การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน การอ่านอัลกุรอาน เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน เพื่อนร่วมงาน การเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพตนเองอยู่เสมอ หมั่นหาความรู้จากการอบรมออนไลน์เรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานและการจัดการเรียนการสอน ติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษาผ่านสื่อสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อนำมาวางแผนและปรับตัวเพื่อความก้าวหน้าในวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ให้ความร่วมมือกับคณะครูและบุคลากรในการทำกิจกรรมต่างๆ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ยึดหลักประชาธิปไตยในการทำงานและอยู่ร่วมกัน สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ ตระหนักในหน้าที่ของครู ข้าพเจ้าเรียนรู้และศึกษาผู้เรียนรายบุคคล เพื่อจะได้ทราบความต้องการ ปัญหา สภาพสังคม ความรู้ของผู้เรียน นำผลที่ได้ไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ข้าพเจ้าให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เรียน เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำเสมอมา ทั้งในเวลาเรียนและนอกเวลาเรียน ตลอดจนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ทำงานเพื่อมุ่งสู่ความสำเร็จในวิชาชีพครู ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางไม่ดี มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ รับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน องค์ประกอบที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ได้รับมอบหมาย โดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ สอง วิเคราะห์หลักสูตร สาม ศึกษาคำอธิบายรายวิชา สี่ จัดทำหน่วยการเรียนรู้ ห้า จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน จัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ หก บันทึกหลังสอน และออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านระบบ กูเกิลมีต โซเชียลมีเดีย ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา โดยใช้สื่อที่หลากหลาย นำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา การวัดและการประเมินผล หลังจากที่ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้ในแต่ละวิชาเสร็จสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าทำการศึกษาหาสาเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้ง เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลกระทบต่อระบบการจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น ทำให้ต้องใช้วิธีการเรียนรูปแบบใหม่ โดยจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ การเรียนรู้ด้วยตนเองจากแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการสำรวจ ติดตามพฤติกรรมของผู้เรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือตามสภาพจริง มีการจัดตั้งไลน์กลุ่มสำหรับนักศึกษา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมฝึกอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู หาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร นักศึกษา ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ จัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน หรือตามแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาต้นสังกัด ข้าพเจ้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร เพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าร่วมมือกับบุคลากรในการทำงานเป็นทีม ให้ความร่วมมือ ร่วมใจ มีความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากงานจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในการปฏิบัติงาน ดังนี้ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายแผนและโครงการ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่นักศึกษา งานพัฒนาสื่อแหล่งเรียนรู้ งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาทุกกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย
หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ และการเรียนออนไลน์ผ่านระบบกูเกิลมีต ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การใช้โปรแกรมแคนวาในการสอนออนไลน์ การสร้างใบงานออนไลน์ด้วยเว็บไซต์ไลฟ์เวิร์กชีต และการสร้างวิดีโอจากโปรแกรมเพาเวอร์พอยต์